สวัสดีทุกคนนะครับผมไทกินะครับตอนนี้เราอยู่กับเกม Minecraft นะครับไม่ใช่เกม Dead by Daylight นะครับทุกคนโอเคตอนนี้เราอยู่ใน Minecraft Pixelmon นะทุกคน โปเกมอน Starter เราเลือกมาเป็น เขาเรียกว่าไงอ่ะ Froakie ใช่ไหมทุกคนเราจะเรียกว่าเป็นกบเทพนะครับทุกคนก็เกมนี้นะฮะผมเคยเล่นมาแล้วนะครับทุกคนแบบมีพื้นฐานแล้วนะทุกคนก็แต่ถ้าทุกคน แต่ถ้าผมอ่ะไม่รู้อะไรทุกคนก็สามารถสอนได้นะครับผมเพราะว่าผมต้องการคนสอนนะทุกคนลิ้นเป็นไรพันก็ไม่รู้ทุกคนโอเคเดี๋ยวเราวันนี้เรามาเล่นเกม Minecraft กันละกันนะฮะทุกคนก็ห่างหายจากเกม Minecraft ไปนานมากนะฮะการเล่น Minecraft ของผมนี่คือไม่ได้เล่นประมาณเดือนกว่าแล้วแหละโอเคทุกคนเราก็ปรับภาพให้มันอันนี้สักหน่อยแล้วกัน คือผมจะใส่ shader เล่นไงทุกคนแต่ไม่กล้าใส่มันน่าจะ lag มากๆแน่นอนเลยทุกคนมัน lag แหละเอ้ยมันไม่ lag หรอกทุกคนตอนที่ไม่เจอหมู่บ้านอ่ะแต่ตอนที่เจอหมู่บ้านอ่ะมัน lag ฮะทุกคนโอเคก็ เราไปเริ่มเล่นกันเลยเดี๋ยวเราจะเดินทางไปทางทิศE แล้วกันนะ เดินอุ้ยสวัสดีเจ้าโปเกมอนน้อย เชลเมดอ่ะเชลเมดนะทุกคนเชลเมด shell นี่คือหอยใช่ไหมสักอย่างนะโอเคทุกคนเราเจอหนอนน้อยคัตเตอร์ปี้ว่ะเราต้องมา เราต้องมาจัดการหนอนน้อยคัตเตอร์ปี้กันนะทุกคนโอเคแล้วก็ bubble จัดการหนอนน้อยคัตเตอร์ปี้ไปเลยแต่น้องเขาน่ารักมากนะแต่ในชีวิตจริงผมกลัวหนอนไง แต่ในนี้น้องเขาน่ารักจริงๆนะทุกคนโอเคเราดูตีนี้ซิว่าเวลอะไรโอ้โห บอนสลี่เหรอบอนสลี่เหรอ อ่านชื่อโปเกมอนถ้าเสียเลยตรูเนี่ยนะ เดี๋ยวผมยังไม่บอกเลยนะว่า EP นี้เราจะทำอะไรกันนะทุกคนเดี๋ยว EP นี้เรายังไงอะ EP นี้เราจะตามหาหมู่บ้านกันนะทุกคนถ้าไม่เจอก็ไม่เลิกนะฮะ EP นี้ผมบอกเลยนะครับทุกคนก็นะแล้วก็ไปตามหาเลยฮะทุกคนโอเคเราเจอวีโดอ่ะวีโด อะไรสักอย่างนะ โอเคมา ปุ๊บเรียบร้อยเราได้ใยมาอีกแล้วฮะ โอเคเราเจอหนอนทำไมแถวนี้หนอนเยอะจริงมันอยู่ในป่าหนอนมันคงต้องเยอะอยู่แล้วแหละทุกคนโอเค ก็ถ้าทุกคนอยากให้ผมเล่นต่อนะครับก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับทุกคนโอเคก็ไปเลยฮะโอ้ตอนนี้เราเวล6แล้วนะจ๊ะโอเค มาจะมาโอ้โหแถวนี้หนอนเยอะมากครับทุกคน หนอนเยอะมากๆแล้วก็ skill bubble รัวๆโอ้โหตอนนี้เหมือนว่าเราจะเสียชีวิตแล้วไหมโปเกมอนเรา ยังโอเคชนะเวล7โอเค เราจะตีหนอนไปเยอะๆนะทุกคนเพราะว่ามันจะสามารถให้อะไรเดี๋ยวให้ไอ้ใยแมงมุมเรามาทุกคนเพราะว่าใยแมงมุมนี่สามารถเอาไป craft เตียงได้นะครับทุกคนเผื่อใครยังไม่รู้ก็บอกว่าให้รู้นะครับทุกคน เราเจอ บอบาซอฮะทุกคนตัวนี้เป็นโปเกมอน starter ใช่ไหมแต่เราจับไม่ได้ตอนนี้เรายังไม่มีบอลเราต้องตามหาหมู่บ้านก่อนนะทุกคน ในหมู่บ้านมันจะมีโปเกบอลให้เรานะอุ้ยพูดถึงหมู่บ้านปุ๊บเจอหมู่บ้านปั๊บเลยทำไมมัน easy อย่างนี้ทุกคนเหมือนจัดฉากเลยยังไงก็ไม่รู้ฮะทุกคนแต่ไม่ได้จัดนะโอเคเดี๋ยวเราวิ่งไปหมู่บ้านก่อน ในหมู่บ้านก็จะมีโปเกบอลให้เราได้ด้วยนะครับทุกคนทำไมลิ้นชอบพันจังไม่เข้าใจตัวเองเลยนะฮะทุกคนโอเค ทำไมลิ้นเราชอบพันกันจังเลยโอเค ในหมู่บ้านก็จะมีโปเกบอลให้เราด้วยนะครับโปเกบอลนี้เราก็จะสามารถเอาไปจับโปเกมอนได้นะครับทุกคนเผื่อใครยังไม่รู้เราก็อธิบายไว้นะครับทุกคนโอเค เรามาดูกันว่าเราจะได้โปเกบอลอะไรฮะทุกคนปึ๊บอันนี้มันเป็น ที่ฮีลฮะทุกคนโอเคก็เราก็จะเก็บมาฮะเราเอามาขายทุกคนมันสามารถขายได้นะถ้าใครไม่ใช้นะครับทุกคนเราก็จะเอาไปขายฮะทุกคนเพราะว่าผมไม่น่าจะใช้นะ โอเคขอบคุณครับผู้จอยโอเคตอนนี้เราได้ Repeat Ball นะทุกคนก็เป็นบอลที่ดีไหมก็ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคน ผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องโปเกมอนเท่าไหร่แต่ก็ชอบเล่นนะทุกคน แต่ก็เคยดูอยู่นะโปเกมอนสักภาค2ภาคอะไรเงี้ยแต่ภาคที่ผมดูก็คือภาค XY นะทุกคนก็ถ้าผมมึนๆยังไงก็สอนได้ครับทุกคน แต่ก่อนอื่นเลยเราต้องหาโปเกมอนโอเคโปเกมอนอยู่ข้างหน้าโปเกมอนนี่จะเป็นที่ให้โปเกบอลเราอย่างดีงามเลยทุกคนโอเคเดี๋ยวเราต้อง mark ตรงนี้ด้วยนะให้มันเป็นบ้านเราแล้วกันเนาะเพราะว่าตรงนี้ก็สวยเหมือนกันนะเนี่ยหมู่บ้านเขาเรียกว่าไงอะหมู่บ้านท่ามกลางหมู่บ้านติดกับทะเลทุกคนเป็นอะไรที่ สวยมากๆครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไปโปเกมอนกันก่อน ดูซิว่าโปเกมอนจะมีโปเกบอลอะไรให้เราบ้างนะฮะโอเค ฮึบ มาดูกันว่ามีอะไรโอเคมี Quick Ball Quick Ball ไว้จับ turn แรกอันนี้ผมพอรู้อยู่ อันนี้เก็บไว้แล้วกันนะมาเผื่อมันน่าจะเปลี่ยนเป็น Perish Song อ่ะน่าจะเป็นท่าของตัวอะไรสักตัวนะทุกคน อะไรสักอย่างโอเคเดี๋ยวเก็บของมาขายฮะทุกคน มาขายกันโอเคขออนุญาตขายของแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ โอเคทุกคนเราขายบอลเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาซื้อบอลกันนะทุกคนโอ้ตอนนี้เราสามารถซื้อบอลได้50ลูกเลยฮะผมจะซื้อมาเป็นโปเกบอลแล้วกันนะเพราะว่าผมชอบใช้โปเกบอลมันได้เยอะดีไงตอนแรกๆนะแต่ตอนท้ายน่าจะใช้อันตราบอลนะทุกคนเพราะว่าอัตราการจับมันประมาณ 3% หรือเปล่านะทุกคนก็อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันถ้าเป็นข้อมูลมั่วก็ขออภัยด้วยนะทุกคนแต่น่าจะ 3% นะใช่เปล่าวะอันนี้มัน 1% นะน่าจะใช่ไม่รู้ไม่แน่ใจนะทุกคนอย่า เราไปหากันดูนะทุกคนนะอย่ามาเอาข้อมูลอะไรจากผมเลยแต่ความไร้สาระนี่ได้ไปเต็มร้อยแน่นอนผมบอกเลยนะช่องผมโอเค เดี๋ยวเราหาโปเกมอนจับกันดีกว่าไหมเดี๋ยวหาโปเกมอนจับดีกว่าเดี๋ยว เรามีสิ่งที่เรียกว่านี้อยู่ฮะทุกคน EXP Candy L ทุกคนมาสามารถเพิ่ม EXP ให้โปเกมอนเราได้โอเคเรามาเพิ่มโปเกมอนให้น้องกันเลยทีเดียวเอ้ยเพิ่มโปเกมอนอะไรวะเพิ่มเวลสิคิงอย่ามึนนะโอเคเป็นเวลโอ้โหเยอะมากครับทุกคน โอ้โหผมบอกเลยว่าเยอะมากๆโอ้โหได้ Lick มาโอเคท่า Lick เก็บมาใช้ท่านี้แทนโอเค Water Pulse ใช้อันนี้ออกQuick Attack Smoke Screen ผมไม่เอาแล้วกันนะลาวผมไม่เอาโอเคเจ้าน้องกลายร่างแล้วนะทุกคนกลายเป็นขั้น2จำชื่อขั้น2ภาษาญี่ปุ่นไม่ได้นะทุกคน <coughs> ดูกันวิวัฒนาการของน้องกันนะทุกคนกลายมาเป็นเจ้ากบ คุณตา <laughs> รู้สึกว่าร่างนี้มันดูแก่ๆไงไม่รู้แฮะมันดูแบบน่ารักดีนะแต่ผมชอบมันดูน่ารักดีนะทุกคนโอเคเป็นเวล29เอาเวลเอ้ยอ่ะทุยเอาเวลเลยเอาท่าลิกออกแล้วกันโอเคน้องเขาเวล29ไวมากครับทุกคนเพราะว่าเรามี candy นะโอเคเดี๋ยวเรา หาโปเกมอนจับกันเลยนะแถวๆนี้น่าจะมีโปเกมอนเยอะมากๆแน่นอนโอเคเดี๋ยวเราเดินไปตรงนี้ทำไมเราพูดโอเคบ่อยจังเลยเนี่ยไม่เข้าใจตัวเองจริงๆเรา mark ตรงนี้ไว้ก่อนฮะเขียนว่าเป็น home 1นะทุกคนโอเค เนี่ยโอเคอีกแล้วโว้ย มาเรามาจับไอ้เจ้าตัวนี้กันผมจะพยายามไม่พูดคำว่าโอเคนะฮิตมอนชานเหรอตัวนี้เป็นน่าจะเป็นธาตุต่อสู้หรือเปล่าเดี๋ยวเราลองจับบอลแรกไปก่อนดูไหมว่ามันจะได้เลยไหมทุกคนโอเค มอนชานนะ1 2 3โอ้โห3อีกกิ๊กเดียวคือได้แล้วนะทุกคน คือการจับโปเกมอนนี่ประมาณ4กิกนะฮะมันจะได้โปเกมอนมาตัวหนึ่งนะฮะทุกคนโอเคมันก็จับตัวหนึ่งมันก็ต้องได้ตัวหนึ่งอยู่แล้วนะทุกคนคงเข้าใจนะ ผมพูดมึนๆยังไงก็ไม่รู้ว่าอะไรเนี่ยโอ้มา1 2โอเคมันไม่ได้วะทุกคนแล้วผมไม่สามารถตีมันได้นะเพราะว่าเวลมันเยอะมากๆเลยนะทุกคน เดี๋ยวเราต้องหาตีเวลตัวที่มันน้อยกว่าเราฮะทุกคนเดี๋ยว หาก่อนนะแถวๆนี้น่าจะมีแหละ คือเราเวล29แล้วไงเราเริ่มเป็น เขาเรียกว่าไงเริ่มเป็นบอสแล้วแต่ยังไม่ใช่ big boss นะทุกคนโอเคเดี๋ยว เราเดินไปทางนี้ก่อนแล้วกันนะฮะ ขอโปเกมอนดีๆให้ผมสักตัวหนึ่งแล้วคือจุดมุ่งหมายในการทำคลิป Minecraft ครั้งนี้นะผมอยากจะจับโปเกมอนในตำนานให้ได้สักประมาณ10ตัวนะฮะทุกคนถ้า10ตัวนี้คือถือว่า mission ในMinecraft Pixelmon นี้เรา complete แล้วนะทุกคนก็ผมหวังว่าเราจะทำคลิปให้จนจบนะทุกคนหวังกับตัวเองว่าอย่างนั้นนะทุกคนโอเค เดี๋ยวหาโปเกมอนเจอเดี๋ยวทำไมอาหารผมไม่ลดวะโอเคมันปกติแล้วแหละ เราเจอสิ่งที่เรียกว่าไงมันเป็นแบบให้เราเก็บของได้ทุกคนโอเคแล้วก็เข้าไปเลยเก็บปุ๊บ แล้วได้ Magic Leaf มาทุกคนมันเป็นธาตุใบไม้ให้ทุกคน เดี๋ยวโปเกมอนแถวนี้มันไม่มีเลยหรือไงเนี่ยฮะเดี๋ยวเราไปโปเกมอนที่มันอยู่ในฤดูหนาวดีกว่า สวัสดี นี่ biome อะไรเอ่ย <coughs> นี่ biome Ice Plains ฮะทุกคนเดี๋ยวเรามาเดินใน biome Ice Plains กันแล้วกันน่าจะมีตัวสนใจอะไรแล้ววะมีตัวที่น่าสนใจฮะทุกคนคือต้องขออภัยทุกคนด้วยนะที่ผมแบบลิ้นพันบ่อยๆทุกคนเพราะว่ามันเป็นยังไงเดี๋ยวเขาเรียกว่าแบบอัดตอนกลางคืนสมองมันก็เลยแบบเบลอๆฮะทุกคนโอเค มีตัวอะไรให้เราจับบ้างไหม ตัวอะไรดีอะแต่แถวนี้โปเกมอนน้อยจังผมสงสัยผมต้องไปปรับ spawn rate ละเราเจอดิกเลตมาทุกคนเราก็ใช้ Water Pulse ไปเรียบร้อยน้องตายเลยน้อง drop ดินมาผมไม่ขอเก็บแล้วกันนะ แถวนี้มีอะไรบ้างไหม มีโปเกมอนอ้าวอันนี้โปเกมอนใหม่เหรอเนี่ย ไม่เคยเห็นมาก่อนนะ โอ้มี เขาเรียกว่าไงอ่ะเขาเรียกว่าเป็นโปเกมอน อะไรวะเขาเรียกว่าอะไรวะ สิงโตทะเลเออใช่ใช่ใช่จะพูดว่าแมวน้ำ <laughs> เราจับทับบิดแล้วกันเพราะว่ามันเป็นธาตุพิษเราจำเป็นต้องใช้โปเกมอนพิษในการจัดการบอสด้วยนะทุกคนเพราะว่าถ้าเราจัดการบอสแล้วบอสมันจะสามารถแบบ drop item หรือว่าแบบ drop บอลต่างๆให้เราได้นะทุกคนก็โอเคมาจับกันเลยทับบิดมานี่เลยลูกใช้ท่า Quick Attack ไปก่อนได้เปิดก่อนนะทุกคนโอเค แล้วเราก็จะใช้Water Pulse โอเค ใช้ Water Pulse อีกรอบหนึ่งโอเคน่าจะจับได้แหละทีนี้เราก็จะสามารถใช้กดไปที่ bag ฮะแล้วก็โปเกบอลทุกคนแล้วก็ใช้โปเกบอลจับไปเลยมาดูซิว่าเราจะจับได้ไหม ดูตรงนี้ฮะมาผม1 2โอ้โห2เองทุกคนโอกาสจับยากจังเลยเนี่ยฮะ มา 1 2 3 4โอเคเราได้น้อนทับบิดมาแล้วนะทุกคนเรามาดูกันว่าน้อนเขามีท่าอะไรบ้างนะครับทุกคนโอเคเรามาดูกันเลย น้อนทับบิดมีเป็นธาตุพิษนะทุกคนแล้วก็ดู stat stat ก็ตามนี้เลยนะทุกคนโอเค อันนี้มีท่าอะไรพวกนี้ด้วยนะโอเคมีท่าโจมตี ผมไม่รู้นะว่าอะไรเป็นธาตุพิษอะไรเป็นธาตุอะไรบ้างก็ทุกคนก็ดูแล้วก็บอกผมด้วยนะทุกคนนะเป็นการสอนผมบ่อยทุยผมไปในตัวนะครับทุกคนเอ้ยโอ้ยเราเจอพี่ใหญ่ครับทุกคนโอ้โหเวล40ไม่น่าจะจับได้คือเมื่อกี้ผมพลาดไปตรงที่คือตาแรกเราน่าจะเปิดไปด้วยเจ้าควิกบอลนะทุกคนโอกาสจับมันน่าจะประมาณ เยอะอยู่นะไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่แต่เยอะอยู่ทุกคนมันน่าจะมีโอกาสจับได้เยอะอยู่โอเค โอ้เราเจอไอ้ biome ที่โปเกมอนในตำนานเกิดด้วยตรงนี้ใช่ไหมเนี่ยเขาเรียกว่า biome อะไรวะเดี๋ยวแป๊บนึงนะโอ้ เดี๋ยวคือ biome อะไรอะ Ice Pain Spike เหรออู้โอเคแถวๆนี้ก็มีโปเกมอนน่าจับเยอะมากเลยนะเนี่ยเหมือนมีแสงอะไรตรงนั้นด้วยวะทุกคนเฮ้ยมันมีอะไรอะมันคือหอคอยอะไรอะทุกคนเดี๋ยวเราขึ้นไปก่อนเฮ้ยเมื่อกี้เดินไปเดินมาเจอเฉยเลยทุกคนมันคืออะไรเดี๋ยวเราลองไปดูกันนะทุกคน มันคืออะไรกันครับจะถึงแล้วทุกคนนี่คือการปีนเขาที่ทรหดที่สุดในชีวิตมันคืออะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะใช่มันคือลาวาครับทุกคน เฮ้ยเราก็นึกว่าแสงอะไรอาจจะเป็นวิหารหรือว่าหอคอยอะไรหรือเปล่าแต่สุดท้ายมันคือลาวาโดนหลอกโดนต้มตุ๋นอย่างมากๆเลยวะครับทุกคนไม่นะ แล้วก็ต้องลงเขาอีกแล้วเหรอเราเพิ่งปีนเขามาแล้วก็ลงเขาอีกแล้วทุกคน ไม่นะโอเคเดี๋ยวเราเดินไปบ้านก่อนแล้วกัน จับโปเกบอลเก็บโปเกบอลก่อนจึ๊บ ได้ น่าจะเป็นยาอะไรสักอย่างเฮ้ยทำไมเจ้าตัวนี้มันเท่จังวะ มิสเตอร์มามเจ้าตัวนี้ความจริงมันยังไงอ่ะมันไม่ใช่สีอย่างนี้ไม่ใช่เหรอทำไมเป็นสีอย่างนี้วะทุกคนผมไม่เข้าใจจริงๆเลยวะโอเคเดี๋ยวเราเดินกลับบ้านดีกว่า เฮ้ยโปเกมอนน่ารักจังอ่ะเฮ้ยจับละกันน้อนน่ารักมากเลยคือจะเดินกลับอยู่แล้วคือแบบเห็นหน้าน้อนหน้ามันตวนตีนดีทุกคนผมเลยจับเลยดีกว่าโอเค มาเลยครับน้อน Quick Attack ไปโอเคน่าจะจับโอ้ผมลืมใช้ Quick Ball อีกแล้วใช้ Quick Ball turn นี้ทันไหมเนี่ยโอเค Quick Ball ไป มาเลยลูก 1 2อ๋อไม่นะ นอนอย่าตีพี่สิครับมาโปเกบอลไป ดูซิว่าได้ไหม 1 2 3 4โอเค เราได้นอนมาแล้วทุกคน นอนดารุมากะฮะทุกคน เขาชื่อดารุมากะนะ เอาเป็นธาตุน้ำแข็ง แล้วก็ stat โอเค ถ้าประมาณนี้เยี่ยมไปเลยเนี่ยฮะ เราจะเจอตัวนี้ด้วย เจอตัวนี้ก็น่าจะโหดเหมือนกันแน่ๆดูจากหน้าตาและการกระทำของมันแล้ว ชื่อวีลี่เหรอ <laughs> เดี๋ยว ชื่อวีลี่เลยวะ เดี๋ยวนะ แต่เราไม่น่าจะจับนอนได้นะ เวลเราไม่ถึงนะทุกคน แต่เราก็ต้อง รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลองไป Quick Ball นี่คือพลังของ Quick Ball ครับทุกคน 1 2 3 4 ผมบอกแล้วพลังของ Quick Ball มันมีจริง เอาอะครับทุกคน Waterfall ไป มีคนจะมาท้าสู้เราอ๋อมี berry drop แต่เราไม่เก็บแล้วกันนะอ๋อเราได้นอนมาแล้วนอนเป็นท่ามืดกับน้ำแข็งโอ้ตอนนี้เรามีน้ำแข็ง2ตัวแล้วเหรอเนี่ย นี่เลยครับท่าก็ตามนี้เลยนะโอเค เอาล่ะทุกคนเราเดินมาถึงบ้านแล้วนะครับ เดินไกลมากกว่าจะถึงบ้านนะทุกคนคือแบบโปเกมอนไม่ค่อยมีเลยแถวเนี้ยแบบรู้สึกว่า มันน้อยอะเราต้องไปปรับ spawn ของมันนะเดี๋ยว EP หน้าผมจะไปปรับ spawn มันแล้วกันนะทุกคนเราเจอโปเกมอนตัวของซาโตชิด้วยนะเจ้าตัวนี้เราก็จะใช้พลังของ Quick Ball นะเราจะใช้พลัง Quick Ball ไปเลยนะครับทุกคนมาครับ1 2โอ้โห พลัง Quick Ball ไม่ได้ผลครับทุกคนเราก็จะใช้Quick Attack โอเคมาดิวะผมบอกเลยว่า Quick Attack ของผมเป็นอาทิตย์แรงมากแต่เขาตีผม คูณ2เหรอโอเค Quick Attack อูแรงมากเลยนะตัวนี้โอเคครับ เราสามารถน่าจะจับได้แน่นอนเพราะว่าเรามีตัวแบกอย่างเวล47อยู่ในทีมนะทุกคนก็ไปกันเลยมาเลสบอล1 2 3 4กะจะ4แล้วนะเมื่อกี้เนี่ยโอเคมาต่อ ไม่ขยับให้พี่สักนิดเลย Sport Ball 1 2 3 4เรียบร้อยครับทุกคนเดี๋ยวเราเอาโปเกมอนไปฮิวก่อน โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูแสงแดดยามเช้ากันนะครับทุกคนว่า มันจะสดใสขนาดไหนนะครับในเกม Minecraft นะทุกคนถ้าใส่ shader มันจะสวยกว่านี้เดี๋ยวผมขอใส่ shader แล้วกันนะ โอ้โหทุกคนสุดยอดไปเลยใช่ไหมล่ะตอนนี้เราใส่ shader แล้วนะครับทุกคน FPS เหลือ 56 เลยทีเดียว โอ้โหทุกคนมันสวยมาก Minecraft ต้องใส่ shader ฮะเดี๋ยวเราผมขอปรับอันนี้เป็นฟ้าแล้วกันนะโอเค สวยมากครับทุกคนเรามาเดินดูกันไหมว่าตอนที่เราใส่ shader แล้วมันจะสวยขนาดไหนฮะทุกคน เป็นอันนี้เป็น fast โอเคครับ โอ้โห FPS ตกเหลือน้อยมากครับทุกคน มันก็จะสวยอย่างนี้เลยนะทุกคน เรามาดูบรรยากาศ Minecraft ตอนเช้ากันครับ นี่นะครับทุกคนบรรยากาศของ Minecraft ตอนเช้า โอ้โห สดชื่นมากเลย แต่ถ้า FPS เราดีกว่านี้มันจะสดชื่นกว่านี้ฮะทุกคน โอเคครับทุกคน ผมก็ต้องขอลาทุกคนไปเพียงเท่านี้นะครับทุกคน ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วครับทุกคน สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับ